มารีวิวอาหารเช้านะคะ ไม่เช้าแล้วเนาะสิบโมงกว่า แต่เพิ่งทำกับข้าวเสร็จนะคะ อันนี้ของทอดนะคะ อาหารแปรรูปก็คือกุนเชียง แล้วก็มีหมูทอดนะคะ ตัวนี้ อันนี้ก็คือผัดก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์นะคะ อันนี้ของขึ้นชื่อของจันทบุรี วันนี้ไม่ได้ใส่ปูนะคะ แต่ว่าเป็นผัดก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์ใส่กุ้งนะคะ น้ำพริก น้ำพริกผงนะคะ ละลายน้ำปลา น้ำพริกเกลือนะคะ หลังจากที่กินปูเมื่อวานเนาะ แล้วก็มีผักนะคะ แตงกวา ข้าวโพดอ่อน น้ำพริกกะปินะคะ แล้วก็อันนี้ อันนี้เป็น เขาเรียกกระทือนะคะ ที่จันทร์นะคะ ใส่หมูนะคะ อันนี้ผัดเป็นแบบของป่าที่จันทร์นะคะ แล้วก็ข้าวสวยที่สำคัญนะคะ ลืมไม่ได้เลยวันนี้ของทอดด้วยเนาะ แล้วก็โอ้โห อะไรหลายอย่างมาก อ่า มีผลไม้เป็นแตงโมนะคะ ที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือนี่เลยค่ะ คลอโรฟิลของบ้านสมุนไพรชัยมงคลนะคะ วันนี้กินอาหารที่มีประโยชน์ก็จริง แต่ว่าบางอย่างนะคะ เราก็ยังต้องซื้อจากตลาดเนาะ สารพิษสารเคมีเข้าไปในร่างกายนะคะ กินตัวนี้เลยค่ะ ขับล้างสารพิษในร่างกาย แล้วก็เติมออกซิเจนให้เลือดเรานะคะ คลอโรฟิลบ้านสมุนไพรชัยมงคล เป็นคลอโรฟิล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ